โปรตีนเนี่ยเป็นบทบาทสำคัญในกระบวนการชีวเคมีทุกชนิด กระบวนการในร่างกายเนี่ยที่เราเรียกว่ากระบวนการเมตาบอลิซึม
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันจะเป็นเรื่องของสารชีวโมเลกุลนะเรื่องของสารชีวโมเลกุลหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่าไบโอโมเลกุลถามว่าสารชีวโมเลกุลคืออะไรสารชีวโมเลกุลคือสารที่สิ่งมีชีวิตใช้ในการดำรงชีวิตครับ พี่เป็นสิ่งมีชีวิตไหมเป็นเราเป็นสิ่งมีชีวิตไหมเป็นหมดเลยเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยสารชีวโมเลกุลมันเป็นการผสมผสานระหว่างการเรียนชีวะกับการเรียนเคมีนั่นเองนะครับสารชีวโมเลกุลเนี่ยหลักๆมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตลิปิดและกรดนิวคลีอิก acid เรียกเต็มยศเลยก็คือกรดนิวคลีอิกนั่นเองพวกกรดนิวคลีอิกคือสารพันธุกรรมแล้วก็มีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตลิปิดคือไขมัน เพราะฉะนั้นเราจะเรียนเรื่องพวกนี้เป็นหลักแล้วก็ถ้ามีเวลาพี่แถมเรื่องของวิตามินเกลือแร่ในเรื่องของสารอาหารให้ด้วยโอเคไหมตัวแรกที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้คือโปรตีน โปรตีนคืออะไร แน่เรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วหนูต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่นะลูกต้องกินโปรตีนต้องกินคาร์โบไฮเดรตต้องกินไขมันโปรตีนพบในเนื้อนมไข่ แล้วไง เห็นปะพบในเนื้อนมไข่แล้วไงล่ะก็นี่คือสิ่งที่เราจะต้องมาทำไมกันครับมาเรียนกันเราจะมาเริ่มพูดถึงเรื่องของโปรตีนกันนะครับโปรตีนเนี่ยเป็นลักษณะของสารชีวโมเลกุลอย่างหนึ่งที่จำเป็นต่อชีวิตของเรามากถามว่าทำไมถึงจำเป็น โปรตีนเนี่ยเป็นบทบาทสำคัญในกระบวนการชีวเคมีทุกชนิด กระบวนการในร่างกายเนี่ยที่เราเรียกว่ากระบวนการเมตาบอลิซึมเนี่ย ล้วนเกี่ยวข้องกับโปรตีนเนื้อเยื่อต่างๆเซลล์ต่างๆของคนเราเนี่ยฟอร์มตัวมาจากโปรตีนแทบทั้งสิ้นซึ่งโปรตีนเนี่ยมีธาตุประกอบหลักๆนะครับอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 นี่คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนไนโตรเจนครับ CONH คือธาตุประกอบหลักถ้าเจอ CONH เมื่อไหร่คือธาตุประกอบหลักของสารพวกโปรตีนโอเคไหมตีนซึ่งถามว่ามีตัวอื่นได้ไหมได้อาจจะมีเพิ่มนี่ S ครับอาจจะมี S ซัลเฟอร์นี่มี P ครับ P คือฟอสฟอรัสและ Fe ferric ferrous แปลว่าเหล็ก นี่คือหลักๆของโปรตีน โปรตีนเนี่ยจริงๆเวลาเราจะมาเรียนเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าหน่วยย่อยที่สุดของโปรตีนเนี่ย หน่วยย่อยที่สุดของโปรตีน amino acid โปรตีนมีหน่วยย่อยที่สุดนะครับคือ amino acid แน่ส่วนเปปไทด์เดี๋ยวค่อยพูดกันพูด amino acid ก่อนโอเคไหมอันนี้คือหน่วยย่อยครับ smallest unit นะคือหน่วยย่อยที่สุดของโปรตีน ซึ่งถามว่าการที่มันจะเป็นหน่วยย่อยที่สุดของโปรตีนคืออะไร แสดงว่าเรากินโปรตีนเข้าไปแน่วันนี้กลับไปพี่ซัดโคกขาไก่ไป10ขาพี่ก็จะรับโปรตีนเข้าไป เมื่อโปรตีนทำการย่อยปุ๊บก็จะได้กรดอะมิโนออกมา ซึ่งมีทั้งหมด 20 ชนิดด้วยกัน กรดอะมิโนจะมีทั้งหมดในร่างกายทั้งหมด 20 ชนิดด้วยกัน ร่างกายของเราประกอบด้วยกรดอะมิโน 20 ชนิดเป็นโครงสร้างพื้นฐาน ถามว่าพี่มีกรดอะมิโน 20 ชนิดไหม มี ข้างหน้าน้องคนนั้นคนนู้นคนนั้นมีไหม มี แบคทีเรียมีกรดอะมิโน 20 ชนิดไหม ก็มี พืชมีกรดอะมิโน 20 ชนิดไหม ก็มีครับ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องมีกรดอะมิโน 20 ชนิดเป็นพื้นฐาน ซึ่งเวลาเราแบ่งกรดอะมิโนเนี่ยเราสามารถแบ่งออกได้นะครับ เป็น 2 ประเภทด้วยกัน แบบแรกเราเรียกว่ากรดอะมิโนจำเป็น แบบที่ 2 เรียกว่ากรดอะมิโนไม่จำเป็น ปวดตามากเลย ขอถอดแว่นก่อน แบ่งเป็นกรดอะมิโนจำเป็นกับกรดอะมิโนไม่จำเป็น กรดอะมิโนจำเป็นคืออะไร กรดอะมิโนจำเป็นคืออะไร กรดอะมิโนจำเป็นเราเรียกว่า essential essential แปลว่าจำเป็นนึกออกปะ essential amino acid คืออะไรครับ กรดอะมิโนจำเป็นคือกรดอะมิโนที่ร่างกายสร้างไม่ได้ ก็แกสร้างไม่ได้ไง ก็ฉันสร้างไม่ได้ไง สร้างไม่ได้ฉันเลยต้องง้อขอเขามานึกออกปะเลยต้องกินอย่างเดียว ร่างกายสร้างไม่ได้ รอกินเข้าไป ส่วนกรดอะมิโนอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่ากรดอะมิโนไม่จำเป็น กรดอะมิโนไม่จำเป็นคืออะไร กรดอะมิโนไม่จำเป็นคือ ร่างกายสร้างได้ ไม่ต้องง้อรอกินจำเป็นต้องรอกินไม่ต้องกิน ร่างกายสร้างขึ้นมาก็ได้ เคยเห็นไอ้นี่ไหม พวกเครื่องดื่มอะมิโนต่างๆ ที่อยู่ใน 7-Eleven ที่อยู่ในเซเว่นทั้งหลาย พวกนี้มักเป็นกรดอะมิโนไม่จำเป็น คือร่างกายสร้างเองได้หมด ไม่รู้มันจะขายทำไม โอเคไหมโอเค นี่คือลักษณะของกรดอะมิโน